นิยายเรื่องนี้เป็นนิยายที่ช่องของเราแต่งขึ้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บทที่ 6 อยากมีพี่น้อง ณ วังหลวงสถานที่พำนักของฮ่องเต้ ไทเฮา ฮองเฮา และเหล่าบรรดาเชื้อพระวงศ์ สถานที่อันใหญ่โตมโหฬารงดงามตระการตา เสี่ยวฮวา เย่ซิน และเย่เลอได้มาหยุดอยู่ด้านหน้าวังหลวง ก่อนจะเดินทางต่อเข้าไปด้านใน เสี่ยวฮวาอดตื่นตาตื่นใจกับภาพที่ได้เห็นขึ้นมาไม่ได้ รอบด้านรายล้อมด้วยดอกไม้นานาพันธุ์สวนตกแต่งอย่างลงตัว สิ่งปลูกสร้างไม่ว่าจะเป็นศาลากลางน้ำ เรือนรับรอง ต่างออกแบบอย่างไม่มีที่ติ นางไม่เคยคิดเลยว่าจะมีสถานที่งดงามราวกับสวงสวรรค์เช่นนี้ เมื่อทั้งสามมาถึงสวนตำหนักของสองพี่น้อง ข้ารับใช้ที่พบเห็นต่างพากันทำความเคารพ ทุกคนพากันก้มหน้าเดินจากไป ราวกับไม่เห็นว่าสองพี่น้องพาใครอีกคนหนึ่งมาด้วย จนเมื่อมาถึงตำหนัก เย่ซินได้พาเสี่ยวฮวาเดินคู่กัน ในขณะที่เย่เลอเดินเบะปากตามมาอยู่ด้านหลัง อูมามาแม่นมผู้ดูแลสองแฝดเข้ามาให้การต้อนรับ และพากันเดินไปที่ศาลาริมน้ำ อูมามาที่รู้งานสั่งให้บ่าวรับใช้ไปจัดเตรียมของว่างและน้ำชามารับแขก เสี่ยวฮวาผู้ไม่เคยสัมผัสกับวังหลวงมาก่อน ยังคงตื่นตะลึงกับความอลังการตรงหน้าไม่หาย อูมามายิ้มน้อยๆให้นางก่อนจะถามเย่ซินขึ้นว่า องค์หญิงน้อยจะไม่แนะนำบ่าวให้รู้จักแม่นางน้อยหน่อยหรือเพคะ จริงสิลืมไปเลยนางชื่อเสี่ยวฮวา เจ้าน้องชายตัวดีไปชนนางได้รับบาดเจ็บ เราจึงชวนนางมาทานอาหารกลางวันเพื่อเป็นการขอโทษ เสี่ยวฮวาขมวดคิ้วน้อยๆ เอียงคออย่างสงสัย นางบาดเจ็บตรงไหน หรือที่ก้นจะเป็นแผล ต้องกลับไปเปิดดูสักหน่อยแล้ว ว่าแต่พี่สาวคนสวยรู้ได้ยังไงกันนะ นางได้แต่คิดในใจแต่ไม่ได้พูดอะไรออกมา โอ้ บาดเจ็บมากไหมแม่หนูเสี่ยวฮวา ให้ข้าช่วยดูไหม อู่มามาถามขึ้นอย่างเป็นห่วง เย่เลอได้ยินดังนั้นจึงเบะปากส่งสายตาไปทางเสี่ยวฮวา แล้วทั้งสองก็เริ่มปะทะคารมกัน ข้าเจ็บกว่านางอีก นางยังไม่เห็นขอโทษข้าเลย เจ้าชนข้าก่อน ทำไมข้าต้องขอโทษด้วย แต่เจ้ามาดึงข้าล้ม เจ้าต่างหากที่หลบทำให้ข้าล้ม เจ้าเด็กนิสัยไม่ดี เจ้านั่นแหละนิสัยไม่ดี เจ้านั่นแหละ เจ้านั่นแหละ อูมามาเห็นทั้งสองต่างฝ่ายต่างไม่ยอมแพ้จนจะเริ่มลงไม้ลงมือกันอยู่แล้วจึงรีบเอ่ยห้ามปรามองค์ชายน้อยแม่หนูเสี่ยวฮวา ของว่างมาแล้ววันนี้มีขนมดอกกุ้ยกับขนมไหมฟ้าด้วยนะเพคะเย่เลอได้ยินก็หูผึ่งหยุดพูดกับเสี่ยวฮวาทันทีวันนี้ของว่างมีขนมไหมฟ้าที่เขาชอบมากๆอยู่ด้วยจึงไม่สนใจเสี่ยวฮวาหันไปสนใจขนมที่กำลังนำเข้ามาเสี่ยวฮวาก็หยุดแล้วเช่นกันนางไม่เคยได้ยินชื่อขนมทั้งสองชนิดมาก่อนจึงมีความอยากรู้อยากเห็นมากเป็นพิเศษ ปกติแล้วขนมดอกกุ้ยมักจะทำกินกันในหมู่ชนชั้นสูงแต่ขนมไหมฟ้ามีเพียงในวังหลวงเท่านั้นที่จะหารับประทานได้เมื่ออาหารวางลงบนโต๊ะเย่เลอกำลังเอื้อมมือไปหยิบเขาถูกเย่ซินตีเข้าที่มือก่อนจะพูดว่า อย่าเสียมารยาทให้เสี่ยวฮวาชิมก่อนเย่เลอส่งเสียงฮึดฮัดอย่างขัดใจแต่ก็ทำตามที่พี่สาวบอกแม้พวกเขาจะเกิดพร้อมกันแต่เย่ซินมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเสด็จพ่อเสด็จแม่จึงให้พี่สาวมาคอยดูแลเขาหากพี่สาวนำเรื่องที่เขาทำไม่ดีไปฟ้องเขาต้องถูกลงโทษอีกแน่ ดังนั้นเขาจึงเลือกที่จะเชื่อฟังแต่ก็อดไม่ได้ที่สายตาจะจับจ้องไปทางขนมจานนั้นเสี่ยวฮวาเห็นขนมจานนั้นก็อดกลืนน้ำลายไม่ได้แต่นางไม่กล้าหยิบเย่ซินจึงหยิบขนมชิ้นหนึ่งส่งให้นางเจ้าไม่ชอบขนมสองอย่างนี้งั้นหรือ หน้าตามันสวยจนเสี่ยวฮวาไม่กล้ากินเจ้าค่ะขนมมีไว้กินเจ้าลองชิมเถอะ นางรับขนมจากมือเย่ซินมาลองกัดคำหนึ่งดวงตาของนางเป็นประกายวาววับขนมนุ่มละมุนเนื้อสายไหมละลายในปากไม่ต้องบอกก็รู้ว่าอร่อยขนาดไหน หลังเสี่ยวฮวาได้กินขนมแล้วเย่เลอที่เห็นจึงเอื้อมมือไปหยิบบ้างอย่างกล้าๆกลัวๆเหลือบสายตาไปยังเย่ซินเมื่อเห็นเย่ซินไม่ว่าอะไรเขาจึงหยิบเข้ามากินอย่างอร็ดอร่อยแล้วทั้งสองก็เปิดสงครามครั้งใหม่ด้วยการแย่งกันกินขนมชิ้นนี้ของข้าชิ้นนั้นก็ของข้าหากเจ้าช้าทุกๆชิ้นก็คือของข้า เย่ซินและอูมามาได้แต่ขบขันกับพฤติกรรมของเด็กทั้งสองคน นี่หากพวกเจ้ากินจนอิ่มแล้วจะกินอาหารกลางวันได้ยังไงกัน เสี่ยวฮวาหยุดชะงักนิดหนึ่งแต่เย่เลอไม่แม้แต่จะหยุดฟังดังนั้นเสี่ยวฮวาจึงหันไปมุ่งมั่นกับการกินขนมต่อเย่ซินส่ายหน้าน้อยๆด้วยความเหนื่อยใจและไม่ได้ห้ามพวกเขาอีก เมื่อทั้งสองอิ่มจนพุงกางก็หยุดสงครามแล้วมานั่งผึ่งพุงดูปลาในน้ำมีปลาตัวใหญ่สีสันสดใสเต็มบ่อเมื่อเห็นเช่นนี้เสี่ยวฮวาก็อดพูดขึ้นมาไม่ได้ว่า กลางวันเรามาจับปลาพวกนี้เผากันดีไหมเจ้าคะ เสี่ยวฮวาชอบกินเนื้อสัตว์เป็นที่สุดโดยเฉพาะเนื้อปลา นางยังไม่เคยกินปลาตัวอวบอ้วนสีสันสดใสเช่นนี้มาก่อนแค่คิดก็น้ำลายไหลแล้ว ปลาพวกนี้มีไว้ดูเล่นไม่ได้มีไว้กินเสียหน่อย เย่เลอพูดขัดขึ้นมายายเด็กผู้หญิงคนนี้ช่างไม่รู้เรื่องจริงๆเสี่ยวฮวาค้อนกลับทันควันก่อนจะพูดขึ้นว่าเช่นนั้นปลาพวกนี้ก็ไม่เห็นมีประโยชน์เลยได้แค่ดูแต่กินไม่ได้ ตอนนางอยู่หมู่บ้านต้นไม้นางได้กินปลาไม่บ่อยนักเนื่องจากลำธารที่ทอดผ่านหมู่บ้านมีขนาดใหญ่และลึกทำให้การหาปลาในหมู่บ้านเป็นเรื่องยากลำบากหากต้องการกินปลาต้องเดินทางไปซื้อจากในตัวเมืองซึ่งมีระยะทางค่อนข้างไกล ดังนั้นนางจึงรู้สึกว่าปลาพวกนี้มีไว้แค่มองช่างไม่มีประโยชน์เสียจริง ข้าว่าเรามาจับปลาแข่งกันไหมมันจะได้มีประโยชน์มากกว่านั่งมอง เยเลอร์ถามขึ้นด้วยดวงตาเป็นประกายคาดหวังเขาอยากเล่นจับปลามานานแล้วเนื่องจากพี่ๆของเขาล้วนแต่โตกันหมดเย่ซินเป็นเด็กผู้หญิงจึงไม่สนใจการละเล่นแบบนี้มากนักแต่เสี่ยวฮวานั้นต่างกันเขาคิดว่านางน่าจะเคยจับมาก่อนหากนางตกลงพี่สาวเขาคงไม่ห้ามเป็นแน่ได้สิใครแพ้เป็นลูกเต่า จากนั้นทั้งสองก็รีบวิ่งลงไปในน้ำเพื่อจับปลาในทันทีก่อนที่เย่ซินกับอูมามาจะทันรู้ตัวทั้งสองได้แต่อ้าปากค้างไม่ทันได้ห้ามปรามเสียงหัวเราะสนุกสนานของเด็กทั้งสองดังขึ้นเย่ซินกับอูมามาได้แต่ส่ายหน้าอย่างจนปัญญาที่จะห้ามในตอนนี้ปล่อยพวกเขาไปก่อนก็แล้วกัน ทั้งสองพยายามใช้มือน้อยๆเอื้อมไปจับปลาที่อยู่ตรงหน้ามันว่ายหนีอย่างรวดเร็วบางครั้งพอจะจับได้มันก็ดิ้นหลุดมือไปเสียทุกครั้งไม่มีฝ่ายใดจับได้เลยแม้แต่ตัวเดียวเล่นกันอยู่พักหนึ่งก็ได้ยินเสียงขันทีนำขบวนดังขึ้น
ฮ่องเต้ฮองเฮาเสด็จแล้ว
เย่เลอที่ได้ยินดังนั้นก็หน้าเจื่อนลงเล็กน้อยก่อนจะรีบวิ่งขึ้นจากน้ำไปยืนสงบนิ่งอยู่ข้างๆพี่สาวของเขาเสี่ยวฮวาที่เห็นดังนั้นจึงรีบวิ่งตามเย่เลอทันทีเพราะท่านแม่เคยสอนไว้ว่าเข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามนางมาบ้านผู้อื่นต้องรู้จักทำตัวตามผู้อื่น เมื่อฮองเฮาเสด็จเข้ามาถึงก็จ้องไปทางเย่เลอที่เปียกปอนไปทั้งตัวและอดไม่ได้ที่จะถามขึ้นว่า ลูกรักนี่ลูกไปเล่นอะไรมา ก่อนที่สายตาจะปะทะเข้ากับเด็กหญิงตัวเปียกปอนที่อยู่ข้างๆกันและถามต่ออีกว่าแล้วนี่เพื่อนใหม่งั้นหรือ เย่เลอส่งสายตาให้เย่ซินช่วยตอบคำถามแต่ฮ่องเต้กลับพูดขึ้นก่อนว่า
แม่เจ้าถามใคร ผู้นั้นต้องเป็นผู้ตอบ
เขาแค่นเสียงเข้มงวดออกมาเย่เลอตัวสั่นน้อยๆแต่ไม่ได้เอ่ยสิ่งใดออกมาไม่มีใครรู้ว่าเขาหนาวหรือว่ากำลังตื่นกลัวกันแน่ฮองเฮาที่เห็นลูกชายสุดที่รักตัวสั่นจึงบอกให้เขารีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วค่อยกลับมาคุยกัน แน่นอนว่ารวมทั้งเสี่ยวฮวาด้วย ระหว่างที่รอทั้งสองเปลี่ยนเสื้อผ้าเย่ซินได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ทั้งสองฟังปกติเย่ซินและเย่เลอเป็นโอรสธิดาที่พวกเขาโปรดปรานมากที่สุดเพราะพวกเขามีทั้งสองในตอนที่อายุค่อนข้างมากแล้วในขณะที่พี่ชายคนก่อนหน้ามีอายุมากกว่าสองคนนี้ถึงเกือบ15ปีดังนั้นพวกเขาจึงรักและตามใจทั้งสองมากเป็นพิเศษรวมถึงการมาเยี่ยมเยือนก็มากกว่าตำหนักอื่นเช่นกัน เมื่อทั้งสองเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จก็รีบวิ่งกลับมาที่ศาลาอีกครั้งในทันทีที่เย่เลอรีบกลับมาเพราะกลัวเสด็จพ่อเสด็จแม่จะไม่พอใจที่รอนานจนสั่งลงโทษเขาแต่ที่เสี่ยวฮวารีบกลับมาเพราะนางได้พบคนหล่อเหลาเข้าอีกคนแล้วนางรู้สึกว่าคนนี้อาจจะอยู่เป็นที่หนึ่งในการจัดลำดับของนางก็เป็นได้ดังนั้นนางต้องรีบกลับไปดูหน้าให้ชัดๆอีกครั้งทั้งสองกลับมาในเวลาไล่เลี่ยกันจึงเดินเข้าไปด้านในพร้อมกันฮองเฮาเรียกเย่เล่อเข้าไปหาก่อนจะเอ่ยตักเตือนเรื่องมารยาทภายในวังจากนั้นนางก็ปลายตามองไปทางเสี่ยวฮวา นางอดประหลาดใจกับสายตาของเด็กน้อยที่จ้องมองไปทางคนผู้หนึ่งแบบตาไม่แม้แต่จะกระพริบ แม่หนูน้อยเจ้ามองอะไรงั้นหรือ เสี่ยวฮวาชื่อเสี่ยวฮวาเจ้าค่ะเอ๊ะ เพคะ ก่อนหน้านี้บ่าวรับใช้ได้สอนคำราชาศัพท์ง่ายๆให้แก่เสี่ยวฮวาขณะเปลี่ยนเสื้อผ้า เสี่ยวฮวากำลังมองว่าที่ท่านพ่อเจ้าเพคะ พูดจบนางก็ส่งสายตาเป็นประกายระยิบระยับไปให้คนผู้นั้นฮองเฮาที่ได้ยินดังนั้นจึงอดสงสัยแล้วถามขึ้นไม่ได้ว่า อะไรคือว่าที่ท่านพ่องั้นหรือ เสี่ยวฮวาได้อธิบายรายละเอียดเหมือนที่บอกกล่าวกับคนอื่นๆก่อนหน้านี้ฮองเฮาได้ยินดังนั้นก็ขบขันเล็กน้อยก่อนจะหันไปทางบุคคลที่สายตาเสี่ยวฮวาส่งให้ นี่กงกงนางคิดว่าเจ้าเป็นบิดานางเจ้าคิดว่าอย่างไร นี่กงกงที่ฮองเฮาเอ่ยถามขึ้นถึงกับเหงื่อตกหากเขาออกไปมีลูกอยู่ด้านนอกจริงเขาไม่โดนประหารโทษฐานหลอกลวงเบื้องสูงหรืออย่างไรเพราะเขาเข้ามาเป็นขันทีตั้งแต่อายุยังน้อยเขาจึงรีบเอ่ยอย่างลนลานว่า
ทูลฮ่องเต้ทูลฮองเฮา กระหม่อมเข้าวังเป็นขันทีตั้งแต่ยังเด็ก จะมีลูกได้อย่างไรพะยะค่ะ
ฮองเฮายังคงขบขันกับเรื่องที่ได้ยินนางยังเอ่ยช่วยหนี่กงกงขึ้นว่าแม่หนูเสี่ยวฮวา หนี่กงกงไม่ใช่บิดาของเจ้าหรอกเหตุใดท่านอาผู้นี้ถึงเป็นท่านพ่อของเสี่ยวฮวาไม่ได้หรือเพคะเสี่ยวฮวาลองมองดูแล้วท่านอาดูหล่อเหลาที่สุดเท่าที่เสี่ยวฮวาเคยพบมาเลย หนี่กงกงหัวเราะไม่ได้ร้องไห้ไม่ออกกับคำชมนี้หากเขาหล่อเหลาที่สุดเขาจะกลายเป็นท่านพ่อของเด็กคนนี้เขาขอไม่รับคำชมที่จะทำให้เขาอายุสั้นนี้ก็แล้วกัน หนี่กงกงมีลูกไม่ได้นะสิเจ้านี่ช่างไม่รู้เรื่องเลยเย่เลออวดความรู้ของตัวเองขึ้นบ้าง แล้วเหตุใดหนี่กงกงถึงมีลูกไม่ได้ล่ะเสี่ยวฮวาเอียงคอถามด้วยความสงสัยเย่เลอนิ่งอึ้งไปพักหนึ่งเขาแค่เคยได้ยินพวกบ่าวรับใช้คุยกันว่าขันทีจะมีลูกไม่ได้แต่มันเพราะเหตุใดกันล่ะเย่เลอที่ไม่รู้จะตอบคำถามนี้อย่างไรก็นึกถึงเรื่องหนึ่งขึ้นมาจึงได้เอ่ยถามฮองเฮาขึ้นว่า เสด็จแม่พี่น้องของหม่อมฉันเกิดมาได้อย่างไรหรือพะยาค่ะก่อนหน้านี้ท่านแม่ทัพอี้ตอบว่าเขายังไม่มีบุตรจึงไม่รู้แต่เสด็จแม่ของเขามีลูกตั้ง4 คนนางต้องรู้อย่างแน่นอน เสี่ยวฮวาที่ได้ยินคำถามนี้ก็ตั้งหูรอฟังคำตอบเช่นกันนางจะได้รู้ว่าเมื่อพบท่านพ่อท่านแม่จะมีพี่น้องได้อย่างไร ฮองเฮาได้ยินดังนั้นก็อดหน้าแดงขึ้นมาไม่ได้นางต้องตอบคำถามแบบนี้อย่างไรถึงจะสามารถอธิบายเด็กน้อยเหล่านี้ได้คิดไปคิดมานางก็ตอบขึ้นว่า พวกเจ้าทั้งหมดล้วนเกิดขึ้นจากความรักน่ะสิ หลังคิดตามคำพูดของเสด็จแม่เย่ซินก็อดถามขึ้นไม่ได้ว่าเอ๊ะแล้วเหตุใดหนี่กงกงถึงมีความรักไม่ได้ล่ะเพคะ เมื่อได้ยินคำถามนี้ผู้ใหญ่ในห้องได้แต่นิ่งเงียบไป จะตอบอย่างไรดีล่ะเนี่ยอู่มามาที่เหลือบสายตาเห็นบ่าวรับใช้จัดอาหารเสร็จจึงเอ่ยเปลี่ยนเรื่องขึ้นว่าอาหารกลางวันพร้อมแล้วเชิญเสด็จเถอะเพคะ ฮ่องเต้และฮองเฮาพยักหน้าพร้อมกันโดยมิได้นัดหมายก่อนจะพาเด็กๆไปที่โต๊ะอาหารอาหารมีมากมายหลายอย่างจนเสี่ยวฮวาอดมองด้วยดวงตาเป็นประกายวาววับแต่นางยังรู้จักมารยาทไม่พุ่งเข้าไปหยิบขึ้นมากินก่อนนางเหล่ตามองไปทางเย่ซินแล้วค่อยทำตามหากเย่ซินคีบอะไรนางก็จะคีบสิ่งนั้นเมื่อครู่นางมัวแต่สนใจว่าที่ท่านพ่อจึงไม่ได้คิดถึงเรื่องอื่นแม้นางจะยังเด็กแต่นางก็รู้ว่าบุคคลตรงหน้าคือใครนางรู้สึกเกรงอยู่บ้างแต่ก็ไม่มากนักนางรู้สึกว่าทั้งสองคนเป็นคนใจกว้างและใจดี หลังรับประทานอาหารเรียบร้อยทั้งสองรีบกลับไปที่ตำหนักตัวเองทันทีด้วยกลัวว่าจะต้องตอบคำถามที่ไม่สามารถตอบได้อีกเด็กน้อยทั้งสามได้ลืมคำถามก่อนหน้านี้ไปหมดแล้วดังนั้นตอนนี้จึงนั่งเล่นเก็บดอกไม้กันอยู่ในสวนก่อนที่เย่เล่อจะเบื่อการละเล่นแบบผู้หญิงแล้วหนีไปเล่นอย่างอื่นแทน เมื่อเข้ายามเซินเย่ซินได้ให้รถม้าของนางไปส่งเสี่ยวฮวาที่จวนแม่ทัพอี้เมื่อเสี่ยวฮวากลับมาถึงจวนแม่ทัพอี้อี้ผิงก็กลับมาจากงานเลี้ยงจวนซูแล้วเช่นกันนางยิ้มและเข้าไปทักทายเสี่ยวฮวาว่า ไปที่วังหลวงเป็นอย่างไรบ้างสนุกหรือไม่ สนุกเจ้าค่ะฮ่องเต้และฮองเฮาก็ใจดีมากเลย อี้ผิงได้ยินดังนั้นก็เบิกตาโตจ้องมองไปที่เสี่ยวฮวา นางถึงขั้นได้พบฮ่องเต้กับฮองเฮาเชียวหรือแต่ก่อนที่นางจะทันได้คิดอะไรต่อเสี่ยวฮวาก็พูดขึ้นต่อว่าเสี่ยวฮวาได้พบท่านพ่ออีกคนด้วยเจ้าค่ะ เจ้าหมายถึงใครอย่าบอกนะว่า ฮ่องเต้ที่นางกล่าวถึงปีนี้มีพระชนพรรษาเกือบ45ปีแล้วจึงมีริ้วรอยแห่งวัยบางส่วนดังนั้นเสี่ยวฮวาจึงไม่ได้มองว่าเขาหล่อเหลา เอ๋ฮ่องเต้เรียกว่าหล่อเหลาได้หรือเจ้าคะงั้นเสี่ยวฮวาขอจดก่อน จากนั้นนางก็หยิบสมุดและแท่งถ่านเตรียมขึ้นมาจดแต่อี้ผิงรีบห้ามไว้ก่อนจะเอ่ยขึ้นว่าไม่ใช่ไม่ใช่ ข้าหมายถึงข้าเข้าใจผิดที่ว่าเป็นว่าที่ท่านพ่อเจ้าหมายถึงใครหรือ นี่กงกงเจ้าค่ะ
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ นิยายทุกเรื่องที่เอามาอ่านลงในช่องสิบทิศ เราได้ทำการขออนุญาตผู้เขียนหรือผู้แปลแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ